บางคนกรรมพันธุ์กำหนดให้เราเนี่ยเป็นคนที่ไม่สามารถอ้วนได้กินยังไงก็ผอมทำให้เราเกิดความประมาทว่าเราไม่น่าจะป่วยได้แต่ในมุมมองผมตรงกันข้ามครับคนที่กินยังไงก็ไม่อ้วนคุณจำเป็นต้องระมัดระวังมากกว่าคนที่สามารถอ้วนได้ด้วยซ้ำ คำว่าผอมเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้เราเกิดความประมาทได้ในปัจจุบันเรามักจะได้รับการบอกเล่าว่าการที่เราอ้วนเนี่ยจะทำให้เราเป็นโรคเรื้อรังเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าการที่เราจะสามารถอ้วนได้จริงๆเป็นความสามารถที่จะป้องกันไม่ให้เราเกิด เอ็น ซี ดี เพราะภาวะของการเกิด เอ็น ซี ดี เกิดจากสภาวะที่ร่างกายเรามีการเก็บเชื้อเพลิงในรูปแบบไขมันมากเกินไปถ้าร่างกายเราสามารถที่จะมีการเก็บไขมันเพิ่มขึ้นได้เราก็สามารถอ้วนได้นั่นคือหมายว่าเราจะสามารถที่จะเป็น เอ็น ซี ดี หรือโรคเรื้อรังได้ช้าลงจุดตัดที่มันจะทำให้เราเป็นเบาหวานชนิดที่สองและ เอ็น ซี ดี ก็คือเมื่อเชื้อเพลิงที่เราเก็บมันเต็มถังเก็บ แต่ละคนจะเป็นถังน้ำมันที่เป็นขนาดหรือไซส์ที่ไม่เท่ากันบางคนกรรมพันธุ์กำหนดให้เราเนี่ยเป็นคนที่ไม่สามารถอ้วนได้กินยังไงก็ผอมทำให้เราเกิดความประมาทว่าเราไม่น่าจะป่วยได้แต่ในมุมมองผมตรงกันข้ามครับคนที่กินยังไงก็ไม่อ้วนคุณต้องระวังความเสี่ยงว่าถังเก็บคุณจะเต็มเร็วถ้าถังเก็บคุณเต็มหมายความว่าไขมันและก็น้ำตาลที่คุณทานเข้ามาใหม่จะลงถังเก็บไม่ได้คุณจะป่วยเป็นโรคเบาหวานชนิดที่สองและ เอ็น ซี ดี เร็วกว่าคนที่สามารถอ้วนได้ดังนั้นเนี่ยในคนที่รูปร่างผอมทานเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนคุณจำเป็นต้องระมัดระวังมากกว่าคนที่สามารถอ้วนได้ด้วยซ้ำ เราต้องทานอาหารที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อโดยเฉพาะโปรตีนถ้าเรารับประทานโปรตีนมากขึ้นจำกัดพลังงานคือคาร์โบไฮเดรตและไขมันร่วมกับการออกกำลังกายที่เหมาะสมก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเสริมสร้างกล้ามเนื้อและร่างกายเราดึงพลังงานจากไขมันที่สะสมไปใช้และทำให้รูปร่างเราดีขึ้นมาได้โดยที่ไม่จำเป็นที่ต้องอดอาหาร การที่เราดื่มน้ำมากขึ้นเพื่อจะลดปริมาณอาหารที่ทานเนี่ยอาจจะทำให้เราน้ำหนักลดลงในช่วงแรกเพราะมันทำให้เราขาดทั้งพลังงานและขาดสารอาหารแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับมันจะกระตุ้นระบบของร่างกายให้เรากลับมาหิวอีกดังนั้นการดื่มน้ำอย่างเดียวเพื่อที่จะต้องการลดน้ำหนักเนี่ยเป็นวิธีการลดน้ำหนักที่ไม่ได้ถูกต้องมากนักนะครับ หลักในการทานผลไม้สำหรับคนปกติก็คือว่าเราสามารถทานผลไม้ได้ตามฤดูกาลได้ในคนปกติ เวลาถึงหน้าทุเรียนคุณสามารถทานทุเรียนได้เพราะเส้นใยอาหารที่อยู่ในทุเรียนเนี่ยสามารถที่ดูดซับน้ำตาลที่อยู่ในทุเรียนไม่ให้ดูดซึมเข้าร่างกายเราไวมากจนเกินไปยกเว้นนะครับในคนที่เป็นเบาหวานไปแล้วในคนที่เป็นโรคอ้วนแล้วคุณต้องการลดน้ำหนัก เราก็ควรที่จะลดปริมาณและก็เลือกประเภทของผลไม้ที่มีรสหวานค่อนข้างจะน้อยในการรับประทานโดยการที่ปรับให้เหมาะสมตามระดับน้ำตาลในเลือดของแต่ละคน การเพิ่มน้ำหนักมีอยู่สองส่วน การเพิ่มกล้ามเนื้อกับการเพิ่มไขมัน ถ้าเราต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อ เราสามารถที่จะเพิ่มกล้ามเนื้อได้โดยการที่เราออกกำลังกายในรูปแบบของ resistance training หรือ weight training และสารอาหารที่ร่างกายต้องการเพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อหลังการออกกำลังกายก็คือโปรตีน ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากเนื้อสัตว์ หรือโปรตีนจากพืช หรือโปรตีนที่ผ่านการแปรรูปมาอย่างเช่นเวย์โปรตีน ก็สามารถกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อได้เช่นกัน แต่ถ้าเราต้องการควบคุมให้น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นไม่ได้มาจากไขมัน เราจำเป็นต้องควบคุมปริมาณของแป้งและน้ำตาลที่เรารับประทาน จะทำให้เราสามารถที่จะเพิ่มน้ำหนักได้โดยการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อโดยไม่ได้เพิ่มเซลล์ไขมัน